สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พี่นูเป็นครั้งแรกนะครับที่ได้เดินทางคนเดียว ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยไปเที่ยวทะเลคนเดียวนะ วันนี้พี่นูจะพาไปจังหวัดเพชรบุรีนะครับ เป็นทะเลที่หนึ่งที่ไม่ค่อยมีคนรู้จักและไม่ค่อยมีใครอยากไปนะครับ เพราะว่ามันเปลี่ยวแล้วก็ มีเรื่องเล่าหลอนๆ แต่ไม่เป็นไรครับ ส่วนมากจะไปชะอำไปปึกเตียนไปหัวหินใช่ไหมฮะ แต่วันนี้พี่นูจะพาไปทะเลที่แบบลึกลับซ่อนเงื่อนแล้วก็ private นะครับ เดี๋ยวเจอกันนะครับ บ๊ายบาย ตื่นเต้นจังเลยในวันนี้
ครับ
ตกลงรู้จักทะเลไหมเนี่ย
ไม่ไม่
ทะเลไม่มีเหรอ แถวบ้านมีทะเลไหม
มา ไม่มีที่นี่ปูเหรอไม่มีปูนะคะ
ไม่มีอะไรนะ
ไม่มีปูค่ะ
ไม่มีปูด
ครับไม่มีน้ำหมดเลย
อ๋อ ที่บ้านที่บ้านจังหวัดอะไร
ผมอ่ะผมที่ว่าที่ว่าเขาไม่สอนนะครับ
พม่าเหรอ
ไม่ยะขายค่ะ
อ๋อยะไข่ไม่มีทะเล
ไม่
โอเคเดี๋ยว
มีบัตรมีปัสสาวะอยู่มี
โอเค โอเค เดี๋ยวผมไปเที่ยวก่อนนะ เที่ยวเผื่อ เที่ยวคนเดียว โอเคครับ โอเคครับ ถึงแล้วนะครับ ข้าวแกงแม่ล้วน กองทัพต้องเดินด้วยท้องนะครับ ตอนนี้มาถึงเพชรบุรีแล้ว ขอทานอาหารก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่ทะเลลึกลับที่พี่นูบอกว่า private สุดๆนะครับ บาย นี่ครับข้าวแกงแม่ล้วนนะครับ ก็เจ้านี้ใครมาต้องแวะแถวเขาย้อยนะครับ จะมีข้าวแกงเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ให้เลือกแบบ ชอบมากเลยนะครับ เพราะว่าข้าวแกงจะเยอะมากๆเลยนะครับ ยาวเลยนะฮะแต่ก็ต้องเอ่อ จ่ายเงินก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยเอาอาหารไปนะครับ โอเค เดี๋ยวพี่นูขอไปทานข้าวก่อน ข้างหน้า ข้างหลังฮะข้างหลัง ข้างหลังพี่นูก็จะเป็นหาดเพชรนะครับ ด้านหน้ามันก็จะเป็นถนนโล่งๆ แต่ที่ทุกคนไม่ค่อยมานะฮะเพราะว่า กลางคืนนี่นะครับนี่ฮะบรรยากาศ จะเป็นบ้านร้างทั้งนั้นเลยนะฮะเหมือนกับเป็น เอ่อ ทาวน์เฮาส์หรืออะไรอย่างเงี้ยแต่มันร้างทั้งทั้งทั้งแถบเลยอ่ะ กลางคืนก็คงจะน่ากลัวนิดๆนะครับ แต่ไม่เป็นไร เรา ไปดูหาด private ที่มันโอเคโอเคดีกว่า มันอาจจะเป็นร้างๆกลางคืนอาจจะมืดหน่อย นะฮะเป็นป่าๆหน่อยนะครับ แต่ว่า ก็ น่าสนใจดีอ่ะ ข้างหน้าเราไปกัน มาสายไปหน่อย เสียดายจัง มัวแต่โอเอ เดี๋ยวยังไง เอาเจ้าน้องพุทโธโดนพี่หนูบินชมด้วยกัน ไป
I love you.